เมื่อชายหนุ่มจากหมู่บ้านเล็กๆที่ห่างไกล มีเพียงทางรถไฟตัดผ่าน ได้เขียนจดหมายถึงประธานาธิบดี เพื่อขอสร้างสถานีรถไฟในหมู่บ้านของตัวเอง และทำทุกวิถีทางที่จะสร้างฝันนี้เป็นจริงให้ได้ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนอนน้อยสปอยหนัง วันนี้แอดมินจะมาสปอยหนังเรื่อง Miracle Letter to the President ก่อนรับชม แอดขอคนละหนึ่งไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ หากพร้อมแล้วไปดูพร้อมกันได้เลยค่ะ หนังเปิดเรื่องมาที่โรงเรียนแห่งหนึ่ง โบคยองเด็กสาววัยม.ปลายกำลังทำหน้าที่ผู้ปกครองรับถ้วยรางวัลชนะเลิศการแข่งขันคณิตศาสตร์ระดับจังหวัดให้กับจุนคยองน้องชายที่กำลังเรียนอยู่ชั้นป สี่ ที่ห้องครูใหญ่ ระหว่างนั่งรถกลับบ้าน เธอได้เอาถ้วยรางวัลมาอวดให้เพื่อนบ้านดู ทุกคนต่างพากันชื่นชมในความสามารถของจุนคยอง ซึ่งเธอเองก็รู้สึกภูมิใจในตัวน้องชายเป็นอย่างมากเช่นกัน หลังลงจากรถทุกคนต้องเดินเข้าหมู่บ้านวอนก๊กไปตามทางรถไฟ เนื่องจากหมู่บ้านนี้เป็นพื้นที่ห่างไกลไม่มีทางรถยนต์ มีเพียงทางรถไฟตัดผ่านที่ไม่มีสถานีให้จอดเท่านั้น เมื่อทุกคนเดินลอดอุโมงค์มาบนสะพานข้ามแม่น้ำ ก็ได้ยินเสียงรถไฟกำลังวิ่งแล่นมาแต่ไกล จึงพากันรีบวิ่งไปหลบตรงจุดพักข้างสะพานกันทันที มันคือวิถีชีวิตการเดินทางบนความเสี่ยงที่ไม่มีทางเลือกของคนที่นี่ หก ปีต่อมา จุนคยองได้เข้าเรียนมัธยมปลายในเมือง และวันนี้เป็นวันประถมนิเทศวันแรก เขาต้องออกจากหมู่บ้านแต่เช้า พร้อมพี่สาวที่คอยตามดูแลไม่ห่าง ทั้งสองต้องเดินผ่านสามอุโมงค์และสามสะพานเพื่อไปสถานีซึงบู ระหว่างนั้นต้องคอยหลบรถไฟที่วิ่งผ่าน รถไฟโดยสารที่วิ่งตามกำหนดการก็จะหลบได้ตลอด แต่รถไฟบรรทุกสินค้าจะวิ่งไม่เป็นเวลา ดังนั้นจึงมีชาวบ้านมากมายที่ต้องเสียชีวิตในอุโมงค์และบนสะพาน ด้วยเหตุนี้จุนคยองจึงได้เขียนจดหมายถึงประธานาธิบดี เพื่อขอสร้างสถานีรถไฟย่อยในหมู่บ้าน เพราะอยากให้ชาวบ้านทุกคนเดินทางด้วยความปลอดภัย ซึ่งเขาเขียนส่งไปหลายฉบับแล้ว เมื่อเดินมาถึงสถานีซึงบู โบคยองก็บอกให้น้องชายโบกมือทักทายแทยุนผู้เป็นพ่อ ที่ทำงานขับรถไฟประจำสถานีและพักอยู่ที่นี่ แต่ดูเหมือนจุนคยองไม่ได้สนใจในสิ่งที่พี่สาวบอก พอๆกับความเมินเฉยที่ผู้เป็นพ่อมีให้กับเขาพ่อยังคงบ้างานเหมือนเดิมจนไม่มีเวลาแม้จะเป็นวันปฐมนิเทศของเขาก็ตาม เขาต้องนั่งรถไฟจากสถานีไปลงที่สถานียองจู แล้วปั่นจักรยานไปโรงเรียนต่อ รวมใช้เวลาในการเดินทางสองชั่วโมง เมื่อมาถึงโรงเรียนเหล่านักเรียนกำลังเข้าแถวฟังอาจารย์พูดอยู่หน้าเสาธง เขารีบจูงจักรยานต่อแถวหลังสุด แต่ก็เห็นว่าต้องยืนตามลำดับความสูง จึงจูงจักรยานไปแทรกเข้าในระดับความสูงของตัวเอง ท่ามกลางสายตาของนักเรียนอาจารย์และผู้ปกครอง ที่มองมาด้วยความขบขัน รวมถึงราฮีนักเรียนหญิงหน้าตาดี ที่มองว่าจุนคยองทำอะไรประหลาดประหลาด การประถมนิเทศวันนั้นจบลงด้วยดี จุนคยองได้ถ่ายรูปกับพี่สาวอย่างสนุกสนาน ที่สถานีซึงบู นายสถานีกำลังนั่งพูดคุยกับตัวแทนชาวบ้านเรื่องการสร้างสถานีย่อยที่วอนก๊ก และอ้างว่าตอนนี้สถานีซึงบูกับบุญชอนกำลังเสี่ยงถูกปิดเพราะมีคนมาใช้บริการน้อ ย พอจะเสนอให้สร้างสถานีใหม่ จึงถูกต่อว่าอย่างหนัก ตอนนี้ต้องหาวิธีรักษาสถานีซึงบูเอาไว้ให้ได้ก่อน เพราะอย่างน้อยก็เป็นสถานีเชื่อมต่อกับวอนโก๊กเช้าวันหนึ่ง จูคยอนเจอกับชาวบ้านหลายคนที่สถานีซึงบู จึงได้รู้ว่าสถานีซึงบูเสี่ยงถูกปิด ชาวบ้านเลยผลัดกันมาขึ้นรถเพื่อไม่ให้จำนวนผู้ใช้บริการน้อยลง มีผู้หญิงคนหนึ่งฝากลูกสาวไปลงที่สถานียองจูกับจุนคยองด้วย จุนคยองต้องรอส่งเด็กน้อยขึ้นรถนักเรียนต่ออีกทอด วันนั้นเขาเลยเข้าเรียนสายอีกตามเคย ในขณะที่เพื่อนๆกำลังนั่งทำข้อสอบฟิสิกส์กันอยู่ก่อนแล้ว และเหลือเวลาอีกเพียงห้านาทีเท่านั้น แต่จุนคยองก็ทำข้อสอบเสร็จทันตามเวลาที่เหลือ โดยมีอาจารย์ฟิสิกส์มองเห็นถึงความสามารถของเขา ราฮีเองก็บอกกับเพื่อนว่าจุนคยองเป็นคนอัจฉริยะ และเธอก็อยากทำความรู้จักกับเขาให้มากขึ้น จึงพยายามตีสนิทด้วย เช้าวันต่อมา จุนคยองได้แวะส่งจดหมายที่ตู้ไปรษณีย์ ในขณะนั้นราฮีก็นั่งรถผ่านมาเห็นพอดี เลยคิดว่าจุนคยองคงจะมีแฟนแล้ว เพื่อต้องการพิสูจน์เลยไปค้นดูกระเป๋าของจุนคยอง ก็เจอกับจดหมายที่เขาเขียนถึงประธานาธิบดี เพื่อขอสร้างสถานีรถไฟในหมู่บ้าน ยังไม่ทันอ่านจบ จุนคยองก็กลับมาเห็นเสียก่อนจึงต่อว่าเธออย่างไม่พอใจ เย็นวันนั้นจุนคยองกลับถึงบ้านก็เจอกับพ่อ ทั้งสองนั่งกินข้าวด้วยกัน พ่อถามถึงเรื่องเรียนและบอกให้เขาย้ายไปอยู่ด้วย และให้เลิกเพ้อเจ้อเรื่องการสร้างสถานีรถไฟที่นี่ได้แล้ว จุนคยองไม่ยอมและยังยืนยันความตั้งใจของตัวเอง การสนทนาดูจะกลายเป็นความขัดแย้งจนผู้เป็นพ่อลุกเดินหนีไป เช้าอีกวัน จุนคยองไปโรงเรียนตามปกติ ระหว่างทางก็เจอกับราฮีที่นั่งอยู่บนรถส่วนตัว เธอตะโกนขอโทษเขาเรื่องแอบอ่านจดหมาย และบอกว่าจดหมายที่เขาเขียนนั้นวิธีการเขียนยังไม่น่าสนใจ และสะกดผิดอยู่หลายคำ ซึ่งเธอสามารถช่วยเขาเขียนได้ แถมยังบอกอีกว่าพ่อเธอเป็นสสน่าจะพอช่วยเรื่องนี้ได้บ้าง หลังจากนั้นจุนคยองก็ยอมให้ราฮีมาช่วยเขียนจดหมาย โดยแลกกับการเที่ยวเล่นกับเธอ และได้ส่งจดหมายไปคราวเดียวกันสองฉบับ ซึ่งราฮีบอกว่ากันเผื่อผิดพลาด ต่อมาราฮีได้แนะนำให้จุนคยองทำไฟจราจรให้ชาวบ้าน เพื่อป้องกันอันตราย จุนคยองจึงรีบทำแผงไฟจราจรตรวจจับการสั่นสะเทือนด้วยความสามารถของเขา โดยมีพี่สาวคอยดูอยู่ไม่ห่าง เมื่อทำเสร็จก็รีบเอาไปติดไว้หน้าอุโมงค์ และบอกกับชาวบ้านให้ดูตามลูกศรที่ชี้ เมื่อมีรถไฟวิ่งมาจะเกิดแรงสั่นสะเทือน เข็มจะชี้ไปด้านบน ทุกคนต้องห้ามเดินเข้าอุโมงค์ ถ้าไม่มีแรงสั่นสะเทือน เข็มจะชี้ลงด้านล่าง นั่นคือปลอดภัยสามารถเดินเข้าอุโมงค์ได้ ชาวบ้านต่างพากันชื่นชมและดีใจในสิ่งที่เขาทำ ระหว่างนั้นความสัมพันธ์ของจุนคยองกับราฮีก็พัฒนาขึ้นเรื่อยๆ จนพี่สาวจับได้ว่าน้องชายเริ่มมีความรัก ซึ่งเธอก็รู้สึกยินดีมาก ราฮีได้ชวนให้จุนคยองไปเรียนที่โซลกับเธอ แต่เขาปฏิเสธเพราะพี่สาวเขายังอยู่ที่นี่ และการสร้างสถานียังคงเป็นสิ่งที่เขาต้องทำให้ได้ ราฮีจึงเสนอให้สร้างสถานีเอง และใช้วิธีหาเงินโดยให้จุนคยองแข่งขันตอบคำถามชิงทุนล่าเงินรางวัล งานแรกคือแข่งขันคณิตศาสตร์ม.ปลายระดับชาติ ซึ่งจะได้รับรางวัลจากประธานาธิบดี ทั้งสองจึงคาดหวังว่าถ้าได้รับรางวัลจากประธานาธิบดี ก็ถือโอกาสขอร้องเรื่องการสร้างสถานีกับเขาด้วยตัวเองได้ และจุนคยองก็ไม่ทำให้ผิดหวัง เขาสอบแข่งขันได้อันดับหนึ่ง แต่กลับจะได้รับมอบรางวัลจากศึกษาธิการแทน ราฮีจึงชวนจุนคยองไปโซ เพื่อไปพบประธานาธิบดีด้วยตัวเองทั้งสองนั่งรถบัสไปแต่ด้วยระยะทางและความไม่เคยชินของจุนคยองจึงต้องขอลงกลางทางแล้วอ้วกออกมาเพราะเวียนหัวอย่างหนักสุดท้ายก็ต้องมาวางแผนกันใหม่ต่อมาพ่อของราฮีต้องย้ายไปทำงานที่โซลซึ่งเธอก็ต้องไปกับพ่อด้วยพ่อเธอได้เสนอให้จุนคยองไปเรียนที่โรงเรียนมัธยมวิทยาศาสตร์ที่โซลโดยจะอุปการะส่งเสียทุกอย่างให้จุนคยองเล่าให้พี่สาวฟังเธอจึงบอกให้น้องชายรีบฉวยโอกาสนี้ไว้แต่เขายังอยากอยู่กับพี่สาวที่นี่ไม่อยากไปไหนเช้าอีกวันจุนคยองตัดสินใจแวะหาพ่อที่สถานีเพื่อจะพูดคุยเรื่องนี้แต่พ่อกลับติดงานด่วนเสียก่อนจึงไม่ได้คุยกันตกเย็นช่วงที่จุนคยองนั่งรถกลับก็เห็นกลุ่มคนอยู่ริมน้ำด้านล่างสะพานหลังลงจากรถเขารีบวิ่งจนถึงสะพานมองลงไปดูด้านล่างก็เห็นคนกำลังเอาศพแม่ของเด็กหญิงที่เคยฝากลูกไปลงสถานียองจูกับเขาขึ้นมาจากน้ำพ่อของเขาก็อยู่ช่วยผู้คนที่นั่นด้วยจุนคยองหวาดกลัวเป็นอย่างมากภาพเหตุการณ์ในอดีตตอนป สี่ ในวันรับถ้วยรางวัลผุดขึ้นมาทันทีวันที่เขาพี่สาวและชาวบ้านพากันวิ่งหลบรถไฟไปที่จุดพักบนสะพานทุกคนวิ่งหลบเกือบไม่ทันด้วยความรีบเร่งบวกกับการเบียดเสียดของคนทำให้ถ้วยรางวัลหลุดจากมือพี่สาวเธอตกใจรีบเอื้อมมือไปคว้าแต่เกิดพลาดเสียหลักตกลงไปในน้ำทันทีจากนั้นทุกคนก็ระดมกันออกค้นหาร่างพี่สาวเขาแต่ก็เจอเพียงถ้วยรางวัลเท่านั้นพ่อที่เสียใจจึงคิดจะเดินลงน้ำไปเพื่อปลิดชีพตัวเองแต่ก็มีคนมาตะโกนดึงสติเอาไว้ได้ทันเสียก่อนต่อมาจุนคยองได้ปาถ้วยรางวัลนั้นทิ้งไปแต่วันต่อมาเขากลับเจอถ้วยรางวัลนั้นวางอยู่ในห้องพร้อมกับร่างพี่สาวที่ปรากฏตัวขึ้นเขาโผล่เข้ากอดด้วยความรู้สึกดีใจวิญญาณพี่สาวยังคงเป็นห่วงเขาจุนคยองขอร้องว่าอย่าจากเขาไปเขาคงมีชีวิตอยู่ไม่ได้ถ้าขาดทั้งแม่และพี่จึงขอให้อยู่กับเขาในระหว่างที่เขายังอยู่บ้านหลังนี้โบคยองจึงรับปากน้องชายว่าจะอยู่ด้วยจนกว่าเขาจะไปจากที่นี่เมื่อถึงวันที่พ่อจะต้องย้ายไปอยู่ประจำที่สถานีซึงบูจุนคยองจึงไม่ยอมไปกับพ่อเขายืนยันจะอยู่ที่นี่กับพี่สาวพ่อบอกว่าพี่เสียชีวิตไปแล้วจะทิ้งให้เขาอยู่เพียงลำพังไม่ได้และพยายามเข้ามาเอาตัวเขาออกไปแต่ก็ไม่เป็นผลจนในที่สุดต้องยอมถอดใจปล่อยให้เขาอยู่ที่บ้านนี้เพียงลำพังและจะกลับมาหาในวันหยุดเท่านั้นตัดมาที่ราฮีเธอพยายามติดต่อจุนคยองและรอเขาเพื่อจะเดินทางไปโซลด้วยกันแต่ก็ต้องผิดหวังไร้วี่แววจุนคยองเองก็ได้แอบมาส่งโดยไม่ให้เธอเห็นในเวลาต่อมาจุนคยองก็ได้รับข่าวดีว่าประธานาธิบดีอนุมัติการสร้างสถานีรถไฟย่อยในหมู่บ้านแล้วแต่ก็ต้องรอดำเนินการตามขั้นตอนซึ่งต้องใช้เวลาอีกนานพอดูจุนคยองจึงเสนอว่าในเมื่อได้รับอนุมัติแล้วก็สร้างกันเองคงไม่ผิดอะไรเขาจึงเริ่มลงมือนำทางชาวบ้านไปก่อนต่อมาชาวบ้านก็พากันมาช่วยจุนคยองสร้างสถานีด้วยไม่นานนักก็สร้างจนสำเร็จทุกคนต่างรู้สึกดีใจเป็นอย่างมากและตั้งชื่อว่าสถานียางวอนไม่นานนักก็มีฝ่ายประชาสัมพันธ์ของการรถไฟแห่งชาติติดต่อจุนคยองมาเพื่อขอสัมภาษณ์ตีพิมพ์บทความเรื่องของเขาเกี่ยวกับการสร้างสถานีรถไฟยางวอนและเมื่อถึงวันเกิดจุนคยองราฮีก็ได้มาหาเขาที่บ้านพร้อมเค้กของขวัญโดยมีโบคยองมาเฝ้ามองเธอด้วยความชื่นชมราฮีถามเขาเกี่ยวกับการสอบแข่งขันเพื่อไปเรียนต่อที่อเมริกา และอาจได้ไปถึงนาซาที่เขาใฝ่ฝัน ซึ่งเธอย้ำว่าเขาไม่ควรปล่อยโอกาสของตัวเอง จุนคยองไม่อยากให้พี่สาวรู้เรื่องนี้ จึงพยายามเบี่ยงเบนไปคุยเรื่องอื่นแทน หลังจากเป่าเค้กเสร็จ จุนคยองจึงออกไปส่งราฮีที่สถานีซึงบู ระหว่างทางก็เจอกับฝูงหิ่งห้อยที่บินมาส่องแสงระยิบระยับอย่างสวยงาม เมื่อกลับถึงบ้าน โบคยองก็บอกกับน้องชายว่าตอนนี้เขาอายุมากกว่าเธอเสียอีก เธออยากให้เขาได้ทำตามความฝัน อยากเห็นเขายิ้มและบอกเธอว่าผมต้องไปแล้วนะ นั่นคือสิ่งที่เธออยากได้ยินมาโดยตลอด วันต่อมาหน้าสถานียางวอน จุนคยองกับชาวบ้านพากันมารอรถไฟที่จะวิ่งผ่าน โดยหวังว่ารถจะจอดและเตรียมถ่ายรูปถือเป็นการเปิดสถานีใหม่ แต่แทยุนกลับขับรถผ่านสถานีไป สร้างความผิดหวังให้กับทุกคนเป็นอย่างมาก เพื่อนร่วมงานของแทยุนบอกว่าชาวบ้านโกรธมากที่เขาไม่ยอมจอดรถที่สถานียางวอน แทยุนบอกเขาทำตามกฎระเบียบหน้าที่อย่างถูกต้องแล้ว เพื่อนเอาบทความการสัมภาษณ์ของจุนคยองในนิตยสารให้แทยุนดู เขารีบโทรหาเจ้าหน้าที่นิตยสารด้วยความโกรธที่เขียนระบุว่าลูกชายเขาเป็นสาเหตุให้แม่และพี่สาวต้องเสียชีวิต แทยุนบอกความจริงคือ แม่เขาไปโรงพยาบาลไม่ได้ เพราะไม่มีรถไฟ และพี่เขาตกสะพานเพราะหลบรถไฟต่างหาก ลูกชายเขาไม่ได้เป็นคนผิด เจ้าหน้าที่บอกว่าเรื่องแม่และพี่สาวจุนคยองเป็นคนพูดเองทั้งหมด ทำให้ผู้เป็นพ่อรู้สึกเสียใจที่ได้รู้ความจริง ทางฝั่งจุนคยองตอนนี้กำลังนั่งเสียใจอยู่ที่สถานียางวอน เขาบอกโบคยองว่าที่เขาสร้างสถานีนี้ขึ้นมา เขาอยากให้พ่อชื่นชมในตัวเขาบ้าง อยากได้รับการให้อภัยจากพ่อทั้งเรื่องแม่และพี่สาว แม่เสียตอนเขาคลอด และพี่ต้องมาตกสะพานเพราะเขาอีก เขาจึงรู้สึกผิดมาตลอด เขาไม่เคยเกลียดพ่อเลยสักนิด แต่ก็กลัวในเวลาที่พ่อไม่อยากเห็นหน้าเขา จึงต้องคอยหลบหน้าพ่อทุกครั้ง โบคยองบอกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับเธอและแม่ไม่ใช่ความผิดของเขา ให้เลิกโทษตัวเองได้แล้ว แต่จุนคยองมองว่าถ้าไม่เพราะเขาตอนนี้พี่คงได้อยู่กับแม่และพ่ออย่างมีความสุข มาถึงตอนนี้เขาเบื่อกับความพยายามแล้ว คิดเพียงว่าฟ้าคงไม่ได้กำหนดมาให้เขาสมหวังเท่านั้น พูดจบก็ปล่อยบัตรผู้สมัครสอบแข่งขันปลิวหายไปกับลมทันที โบคยองรู้สึกเสียใจที่น้องชายปล่อยโอกาสของตัวเองไปแบบนี้ ในเวลาต่อมาครูฟิสิกส์ได้มาพบกับแทยุน เพื่อขออนุญาตให้จุนคยองไปสอบแข่งขันที่โซลในโครงการสนับสนุนของรัฐบาลเพื่อส่งนักเรียนที่สอบได้อันดับหนึ่งไปเรียนต่อที่อเมริกา โดยมีโอกาสไปฝึกงานที่นาซาอีกด้วย ซึ่งจำเป็นต้องเดินทางเดี๋ยวนี้ เพื่อให้ไปถึงโซลภายใน เก้าโมงเช้า หลังจากนั้นแทยุนก็ได้ขับรถไฟตามหน้าที่ ตอนนี้รถไฟกำลังจะผ่านสถานียางวอน เขาประกาศแจ้งผู้โดยสารว่าสถานีต่อไปคือซึงบูจะจอดพักหนึ่งนาที แต่เมื่อนั่งคิดทบทวนคำพูดของครูและความฝันของลูกชาย จึงเปลี่ยนใจเบรกกระทันหันทันที และประกาศว่ารถจะจอดที่สถานียางวอนเป็นเวลา สิบ นาที เพื่อนร่วมงานเข้ามาทักท้วงว่าเขาทำผิดกฎระเบียบ แต่ถึงเวลานี้เขาไม่สนอีกแล้ว ขอทำเพื่อลูกชายของตัวเองบ้าง จึงรีบวิ่งออกไปหาจุนคยองบอกให้เขารีบเก็บของเดินทางไปโซ จุนคยองบอกว่าไม่ทันแล้วแต่แทยุนบอกรถไฟจอดรออยู่ที่สถานียางวอนจุนคยองตกตะลึงในสิ่งที่ได้ยินและโบคยองก็ได้ไปเก็บบัตรสมัครสอบกลับมาเตรียมไว้ให้เขาแล้วด้วยเขาจึงรีบวิ่งไปขึ้นรถไฟกับพ่อทันทีเมื่อไปถึงสถานีซึงบูแทยุนก็อาสาขับรถแทนครูเพื่อไปส่งลูกชายที่โซลด้วยตัวเองแต่ก็ลืมคิดไปว่ายังไม่เคยมาที่โซลเลยสักครั้งความวุ่นวายของสองพ่อลูกที่หาสถานที่สอบจึงเกิดขึ้นแล้วในที่สุดก็มาถึงจนได้แต่ประตูทางเข้าถูกปิดแล้วแทยุนลงไปเปิดประตูออกและกั้นรปภไว้พร้อมบอกให้จุนคยองรีบเข้าไปสอบจุนคยองไม่รอช้าวิ่งเข้าไปตามที่พ่อบอกและทำข้อสอบด้วยความตื่นเต้นผู้เป็นพ่อที่นั่งรออยู่ด้านนอกก็รู้สึกตื่นเต้นไม่แพ้กันเวลาผ่านไปจนกระทั่งวันหนึ่งก็มีจดหมายแจ้งผลการสอบส่งมาแทยุนเอาจดหมายวางไว้ให้ลูกชายในห้องเมื่อจุนคยองกลับมาเปิดอ่านดูเขาก็นั่งฟุบกับโต๊ะร้องไห้ทันทีแทยุนเห็นลูกชายร้องไห้ก็คิดว่าเขาผิดหวังเสียใจจึงตะคอกเสียงดังว่าเรื่องแค่นี้ไม่ต้องร้องไห้หรอกสอบไม่ผ่านแค่ครั้งเดียวไม่ได้ทำให้ชีวิตจบลงสักหน่อยแต่แล้วก็ต้องวิ่งออกไปป่าวประกาศด้วยความดีใจที่ได้รู้ว่าจุนคยองสอบได้ที่หนึ่งของเกาหลีและจะได้ไปเรียนต่อที่อเมริกาแล้ววันนั้นแทยุนได้ทำอาหารหลายอย่างเลี้ยงฉลองกับจุนคยองเป็นครั้งแรกอย่างมีความสุขโดยมีโบคยองนั่งดูอย่างมีความสุขด้วยเช่นกันคืนนั้นแทยุนได้เปิดใจคุยกับลูกชายเขาขอโทษจุนคยองในทุกๆเรื่องตลอดชีวิตที่ผ่านมาของเขามีเรื่องเสียใจอยู่สองอย่างคือเอาแต่ทำงานไม่ยอมกลับบ้านในวันที่จุนคยองคลอดถ้ารีบกลับวันนั้นก็คงไม่ต้องเสียภรรยาไปแล้ววันที่จุนคยองได้ถ้วยรางวัลตอนเรียนชั้นป สี่ถ้าเขาไปรับถ้วยรางวัลด้วยตัวเองโบคยองก็คงไม่ต้องเสียชีวิตซึ่งรถไฟที่โบคยองหลบจนตกจากสะพานในวันนั้นก็เป็นเขาเองที่เป็นคนขับทั้งสองเรื่องนี้จึงโทษว่าเป็นความผิดของตัวเองมาตลอดเลยไม่กล้าที่จะมองหน้าจุนคยองเขาคิดว่าตัวเองสูญเสียคนที่รักไปถึงสองคนแล้วจึงเก็บซ่อนความรักที่มีต่อจุนคยองไว้ทำตัวเหินห่างทั้งที่รักมากเพราะกลัวที่จะต้องสูญเสียไปอีกพร้อมทั้งบอกจุนคยองว่าเลิกเกลียดตัวเองและโทษตัวเองว่าเป็นคนผิดได้แล้วจุนคยองรับปากกับพ่อแต่ก็ขอให้พ่อเลิกโทษและเกลียดตัวเองด้วยเช่นกันสองพ่อลูกจึงได้เข้าใจกันเป็นอย่างดีโบคยองที่นั่งฟังอยู่ก็พลอยมีความสุขไปด้วยในวันที่จะต้องไปอเมริกาจุนคยองพ่อและพี่สาวได้มาถ่ายรูปร่วมกับชาวบ้านที่สถานียางวอนกับรถไฟที่จอดอยู่แล้วแทยุนก็ขับรถพาเขาออกไปจากที่นั่นโบคยองนั่งมาส่งน้องชายเธอดีใจที่เห็นเขาโตขึ้นประสบความสำเร็จในวันนี้และคงถึงเวลาของเธอแล้วที่ต้องไปจากเขาจริงๆเสียทีทั้งสองกอดกันด้วยความรักจุนคยองบอกกับพี่สาวว่าผมต้องไปแล้วนะนั่นเป็นคำพูดที่โบคยองอยากได้ยินจากเขามาตลอดเธอยินดีและอวยพรให้เขาเดินทางอย่างปลอดภัยแล้วเธอก็หายไปที่สนามบินจุนคยองได้ลองโทรติดต่อราฮีอีกครั้งหลังจากที่พยายามมาหลายครั้งแต่เธอก็ไม่รับสายสุดท้ายเธอก็มาหาเขาถึงสนามบินเขาไม่รอช้ารีบวิ่งมาหาเธอ ราฮีต่อว่าเขาที่ไม่ติดต่อมาบ้าง จึงตั้งกฎให้เขาก่อนไปว่าต้องเขียนจดหมายมาหาเธอ ห้ามมองผู้หญิงอื่น กินข้าวเยอะๆ ห้ามเจ็บห้ามป่วย ก่อนที่จะพูดอะไรไปมากกว่านั้น จุนคยองก็ชิงจูบเธอเสียก่อน เธอจึงหมดโอกาสที่จะพูดต่อ แล้วหนังก็จบลงนะคะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องนอนน้อยสปอยหนัง สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ